ขอเจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่าน วันนี้เป็นวันพระธรรมสวนะ แรม8 ค่ำเดือน 10 ธรรมะเรื่องให้อย่างใดได้อย่างนั้น ผู้ให้ของถูกใจย่อมได้ของที่ถูกใจตอบแทน ผู้ให้ของชั้นยอดย่อมได้ของชั้น ยอดตอบแทน ผู้ให้ของประเสริฐย่อมได้ของประเสริฐตอบแทน ผู้ให้ของดีที่สุดย่อมถึงฐานะที่ดีที่สุดตอบแทน ณ บัดนี้การให้สิ่งของแก่ผู้อื่นนั้นท่านว่าต้องเลิก ให้จึงจะได้รับผลตอบแทนที่ดีและสมปรารถนา โดยเลิกให้แต่ของที่ดีและประณีตงดงาม อย่างน้อยก็ต้องเป็นของระดับเดียวกัน กับของที่ตนเองบริโภคใช้สอยไม่นิยมให้ของระดับ ต่ำกว่าที่ตนบริโภคใช้สอยหรือของที่ เป็นเด่น ถ้าเป็นของที่ดีกว่าของที่ตนบริโภคใช้สอย ตามปกติยิ่งถือว่าให้ของที่ดีที่ประเสริฐ ผลหรืออานิสงส์ที่เกิดจากการให้สิ่งของนั้น ย่อมเป็นไปตามเหตุปัจจัยคือตามของที่ดี เมื่อให้ของที่ถูกใจทั้งผู้ให้ และผู้รับย่อมได้ของที่ถูกใจตอบแทนเมื่อให้เขาของชั้นยอดหรือของที่ยังมิได้ใช้สอยหรือบริโภค มาก่อนเช่นข้าวปากหม้อแกงปากหม้อเป็นต้นก็ย่อมได้ของ ชั้นยอดตอบแทนเมื่อให้ของที่ประเสริฐของที่มีคุณค่ามากที่สุดก็ย่อมได้ของเช่นนั้น ตอบแทนและเมื่อให้ของที่ดีที่สุด ที่ตัวเองมีหรือที่ตัวเองบริโภคใช้สอยอยู่ประจำแม้ว่าของนั้นจะมีคุณค่ามีราคาน้อยเป็นของพื้นๆแต่ก็จัดว่า เป็นของที่ดีที่สุดสำหรับผู้นั้นของผู้ นั้นเช่นย่อมได้ของสุดตอบแทนกล่าวโดยสรุปคือ ให้ของอย่างไรย่อมได้รับของเช่นนั้น ตอบแทนตอบสนองนั้นจะเพราะฉะนั้น ผู้ฉลาดทำบุญเมื่อจะให้ทานหรือทำบุญอะไรจึงได้ประจง หาของที่ทำบุญให้ทานหาของที่ประณีตมีคุณค่ามีประโยชน์แก่ผู้รับทั้งผู้ประจักษ์ อย่างประณีตสวยงามเวลามอบให้แก่ผู้รับหรือถวายพระจะประจงถวายด้วยความเคารพนอบน้อม ด้วยความนับถือและตั้งใจเต็มที่สุดเราควรมีจิตสำนึก เวลาที่เขาได้รับอานิสงส์จึงมักจะได้รับแต่ของดีๆ เราควรมีความสุขให้เป็นการให้ที่มีคุณค่ามากที่สุดเป็นสิ่งที่ตอบแทนในทุกภพทุกชาติ การทำบุญให้ทานโดยใช้กิริยาที่ไม่ค่อยเต็มใจ ให้แบบเสียไม่ได้หรือให้แบบโยน ให้ขวางให้อย่างเสียใจ เราควรมีความให้เป็นธรรมดา รวบไว้ถึงการไม่พิถีพิถันกับของที่จะให้ด้วย ย่อมเป็นเหตุปัจจัยที่ปั่นทอง ผลอานิสงส์ของการให้น้อยโดยแท้ ก่อนให้และกำลังใจให้ทาน จึงต้องดีอกดีใจให้ดี ผลอานิสงส์จึงจะสมบูรณ์ การที่เราให้ของผู้ใดย่อมมีผลตอบแทน ทำบุญย่อมได้บุญ เรามีความให้เป็นสิ่งที่ดีสำหรับในการให้เป็นสิ่งที่ดี เราควรนึกเราอยากให้ใครผู้นั้นเราก็ควรให้ เราให้คนขอทานเราก็ได้บุญ เราให้อย่างนั้นเราก็ได้อย่างนั้น ขอจบธรรมะแต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้